สบายดีสบายดีพี่น้องต่อจากคลิปที่แล้วโอ้น้องน้องกำลังสิบกดูเดือด
นั่นนี่นี่เขามาใส่
โอ้
ตัวปลาใหญ่แม่
นี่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 
ไอช่อนยักษ์พี่น้องปลาคอใหญ่
แต่เขาอันเอาไว้ว่าตัวน้อยแล้วถ่ายถ่ายตัวใหญ่
ยังตัวน้อยอันนี้พี่น้องยังตัวน้อย
ตัวน้อยแล้วถ่ายตัวเป็นโลสองโลนะนี่อยู่
อู้โตเป็นโลสองโล
แม่สบายดีไหม
ไปสบายดีสบาย
มีมีมี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ดี กินปลาเผาบ่มื้อนี่
น่าเก็บไว้แน่เด้อนะ
กินบ่
กินปลาเผาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ปลายังล่ะ
ปลาเข็งปลาเข็งใส่ต่างหากปลาเข็งนี่สิเอาเมื่อไว้ปี ปลาเข็งนี่แซ่บพี่น้องบ่แพง
ปลาเมานี่ก็ยังบ่ได้ออกมาผู้สงสัยญาติบ่ได้พบปลาขอใหญ่
ไปบอกเราว่าอยู่หน้าพระแดงแต่ไปว่าไปอยู่หน้าบ้านเขาบ่ฮู้นี่
ฮู้นั่นแล้วไอ้เหมา
แดงนะ ก็ลงกวนมันเด้อ เฝ้ากวนมัน
อย่าเอากวนมันแซง
มันเป็นเรื่องอยู่หั่นน่ะ
มันสิแห้ง
บ่เป็นบ่ได้ดอกบ่ดู ดูปลาคอตัวเป็นน่ะปล่อยมันเด้อ
ใช่
เห็นฮอดแผงหลัง ได้นั่น ถ่ายคลิปไว้
บ่เห็นซ้ำเนาะอุ้ยอุ้ยปลา ปูนปูนเอาผูกไปเก็บตั้งผูกจะดึงไปแม่แม่ไปได้
ไป ถังไปพุ่นเร็วๆถัง
หัวเขา
ปลาใหญ่ โอ้
แต่ปลาทอดใหญ่ถ่ายคลิปอยู่นี่นี่
ปลาปลาดุกนี่มันลงขี้ต้มอันนี้ชู ช้าง ลงขี้ต้มน่ะในห้อยตีนน่ะมีแต่ปลาดุก
ว่าไปแล้ว เอาแม่ เด้อว่าจับเด้อปลาดุกน่ะ
ดันรุนดันอยู่อ่ะ เมียแล้ว ย่า
หาเอง
พี่น้องจับขึ้นมาแล้ว
ขึ้นไป
จับจนสิบ่ได้
เอาขึ้นมาเดี๋ยวเอาขึ้นมาถึง
โอ้
บ่ได้บ่ได้หรอก
พูนพูนสัตว์ตุตุเออ
โอ้เอาใจกูไหม
เออเออ
ใจกู
เออ โอเคพี่น้องโอ้ย
มือเดียวก็ขึ้น พุ่นน่ะ
ว้า โอ้ย โอ้
ปลาใหญ่แม่
ฮอดอยู่รูลุงอันนี้
ว่าโลกลัวพุ่นละเนาะ
โอ้ โอ้ยโอ้
โทษปาโทษปาโทษ
เออเออเออ
โอ้ยสวิงอะไรบ่ได้กินหรอก
เห็ดมันจะหลวด
ปาโทษ
เออ
สามพ่อมีสามโต
ปลาคอใหญ่
มีสี่
โอ้
ตายหั่นแหละเบ้ามันสี่โตหาโตผู้
โต โอ้ตัวนั้นแหละ
ปาดปาดจนหนวดผู้
นี่แต่ปลาคอใหญ่พี่น้องปลาธรรมชาติ
คอยแม่ปลาดุกปลาโท
เอาสวิงไปตักแม่เลี้ยง
โอ้
ไปเอาโตโต
มันอยู่น้ำห้อยตีนนะก็บอก
บ่าวแพงลุยเองพี่น้องโอ้ยมันคือใหญ่แท้ อืมพี่น้องนี่นี่นี่โอ้ยกระโดดอยู่ดิ เออ
เออนั่นแหละเอาขึ้นมา
โอ้ โอ้ย
มาเรื่อยๆไปแล้วขึ้นมาเหลืออยู่
อืม
ไปเอาขึ้นไปถังเลยถังไปไปก่อนไป
นี่พี่น้อง โอ้ยปุ่น โอ้อุ้ยไปใช่แล้ว
ปลายังกันนะ
ปลาคอเฮ้ย ปลาคอใหญ่เฮ้ย
มาเบิ่งแม่นี่ พอจักมึงอยู่นะพอจักมึงนะ
เนี่ยมันไปใช้แหละ พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
โอ้ นะพี่น้องโอ้ อืมโอ้
ว้ายชื่อทางนี้เราเก็บนะเอาไว้
<laughs> โอ้ปลาเค็งใหญ่ปะนี่ โคตรโหปะ
มันยังอยู่ตัวหนึ่ง เจ๊บ่แม่
อืม
มันเหมือนดอก ปลายังหลาย
ปลาดุกที่มันสิลงตมเบิด
เอาไปเอาไป
เอาสวิงสอนเอากุ้งเนี่ยเด้อกุ้งหลายอยู่เด้อ กุ้งมีหลายอยู่คนน่ะ เอาสวิงน่ะสอนเอากุ้งน่ะ
อืม ใช้ปลาคอใหญ่ต้นนั้นน่ะ
ตอนเต็มน้ำน้องเริ่มลุงรวยนี่เอานี่ได้หลายกว่าเก่า
โอ้ยแมน
เอาถังไปน้ำแน่
เอออิหยังนี่
ถังน่ะ
<laughs>
ยังบ่ได้ขึ้นมาเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายังขึ้นมาบ่ครบพี่น้องอันนี้
กันโคบอยู่นะปลาไหน
โอ้ย มีแต่ปลาคอใหญ่
ปลาโคบนี่แหละ กินปลาหน่อย
โอ้โห
จะปักรุ่นกับสองโลไปเลย
เกือบสองโลสองโลเลยนี่
วัดละกินได้ยังไงยังมันอยู่ของไอ้
ยังยัง ยังบ่เสร็จ
โอ้
กลมอยู่เขายังบ่ทันอะไร
พากันถ่ายใช้มันไม่นับเบิ่งดูจะโจ้ปลาขอใหญ่เฮา
นับเบิ่งเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอาเอาไง นั่นมันตายของแห้ง ใช่เลยป่ะ
เก้า
ลงกัน
เดี๋ยวมันล่างมันจะสีงาม
อืม
โอ้โห
อ๋อ อืม
ไงใช้สักเขาอีมาอูเด้
โอ้ มีหกตัว
อืมเนาะ
โอ้ นี่มันมีเกตพร้อม
ปลาคอน อืมมันนี่เก็ตแต่ละมันใหญ่
มันก็มีเกล็ด
มึงมาผู้เดียวมึงนี่
เดียวนี่
ไฟแต่งแหพักมาก่อนเขา
ลุยอย่างใหญ่เลยพี่น้อง เยอะๆเยอะๆแล้วเนาะโอ้ยบ่ได้ไปท่าโพซะเด้อปลาดุกเห็ด
แต่เลือแต่ปลาดุกนะหานะ
เออปลาดุกกระลาย หักเงียงเลยเด้อ
เขาอีเมาพะยังบ่มาอยู่
ระวังเด้อปลาดุก
<laughs> เอาอีกแล้ว
ไปเหยียบเดี๋ยวมัน เหยียบเพิ่มอีกนะกว่าเก่าเด้นะกว่าปักเด้ไปเหยียบลงพื้น
ในสายว่ามันเต็มโกนเต็มโกนตัวไหน บ่ได้อึด หนวดนะ
ไฟก็หยัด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 แล้วพี่น้องเจอปลาดุกเด้นะปลาดุกใหญ่นะ
ลูกใหญ่อะตามแม่ครับแม่
บ่ได้อึดได้หาปลาดุกน่ะลาย
เบิ่งมันเป็นแพเนี่ย
มึงเอาสวิงที่คืน
เนี่ย
เขาจะเลี้ยงเลยครับ
อืม แต่วัยรุ่นนะพี่น้องไอ้น้องว่าแพง แต่วัยรุ่น <laughs> เออแม็กหัวสั่นแล่นๆแท้มันเห็ดนะ
มึงอย่าเด้อแม็กแต่แม่งอดตอดก็ยังว่า สัตว์แงกแงกเลยแฮงกระโตน้อยโตจ้อยไปจะมาเจอกับปลาดุกมันแฮงกะไม่เด้อ
จับกันอย่างใหญ่เลยเนาะ
ปลาดุกลวกปลาตุยานตีนเด้ยานได้กินข้าวเที่ยงน้ำหมูอยู่กับปลาดุกเห็ดตีนค่ะ
หลายเหยียบเหยียบไปมั่วซั่วได้ช่วย
ไปเหยียบ ตีน
ส่งแกงนะ ข้อทันละแท้
<laughs> นี่ปลาเสื่อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นี่นี่ เดี๋ยวอย่ายังมาเทียมหน่อยเลย
ได้แล้วปลาดุก โอ้อยู่นี่บักลายนี่คือเหยียบมาบ่เห็นเลยบ่
นะนี่เฮ้ย
มันบ่ปากบ่
เอาไปแทงมันยังเนี่ย
ใหญ่นะสอกลงเลยแล้ว
แม่นฮักคูโตจุมเธอผัดบ่ฮัก
พี่พี่หัวมันทำพี่ หัวมันทำพี่
ว้ายเต็มเจ้า
อืมอืม
เห็ดอะไร เฮ้ยมันยังวะสิงับกู
คือมันยังมันใหญ่เลยมึง อยู่ไส
เว้นแหละ
บ่อยู่ไส
เออ โป โต
อันตราย
<laughs>
จักจะว่าปรับ
มีเว้ย
เต่ายักษ์ จักจังวะยันเต่าอยู่ บ่
ป้ารูดลง
นี่ปลาดุกน่ะ
เต่ามีนะเต่าตัวใหญ่มีอยู่นะ
ตามขานี่เลย ลายหรือป้าดู
เต่าตัวใหญ่มีอยู่นี่นี่ปลาดุกนี่นี่ปลาดุกนี่
ใช่
งับลูกงับมือ
มาจับแม่
เอานะแม่บัก
ลุกอีกแล้วลุกอีกแล้ว
อย่าตรงเด็ดเด้อ
อุ้ยยังเหยียบพญานาคบ่อันนี้นะ พญา
เต่าเต่า
พญานาค
ใต้พื้น
มันอยู่พื้นผู้
อยู่ใต้พื้นดินพุ่นนี่ไปเห็นมัน
โอ้แล
อยู่พื้นดิน
แต่ข้าวย่างนะที่มากะนี่ ย่างไปเลยมันก็เขา
ปลาคอมันดุดเลิงเลิก
ควนควนหาหมองเก่านะก็ได้
พี่ชูหัวเพราะว่ามันขึ้นทางขี้ต้มพี่
อยู่ใต้พื้นพุ่นมันเป็นบวกมันหลุดแล้วตัวใหญ่น่ะหลายตัวอยู่
มันใส่บ่
มันต่ำกว่าสองตัว
โอ้ ใหญ่
ใช่
อยู่ใต้พื้นนะมันอยู่ใต้พื้น
อุ้ยยังอีกอันนี้นะ
โอ้ก็ยังบอกมาปลามันอยู่ใต้พื้น
โอ้ย ก็เรียกว่าเบิดแล้วมีแต่ต้นใหญ่ๆ มันดุขึ้นดึงอยู่พื้นพู
ระวังเด้อปลาดุกกระลายเด้อ
หืม
ปลาปลาดุกลาย
ไอ้ นี่เอาแม่ อันนั้นแม่ นิว
นี่นะแถวนี้ก็งาม
นี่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 เอานะแม่ปลาดุกใหญ่นี่ มาแพงบ่ไหว้ได้พี่น้องเอ้ยเอาน้ำแล้วปลาดุก ไปแหละ
นี่หมอลายใช่นี่ เด้งๆหน้าหลัง
เอานะแม่เด็กๆนะหลัง
ใช้ลุงน้อยว่านี่นี่ งาบปลาดุก
หือยังอันนี้พญานาคบ่
ปล่อยซ้ำตีนไปอุ้ยแถวพื้นนี่แต่ปลาดุก
ปลาคอใหญ่เนี่ยยังหมุนยังอันนั้นน่ะ แหวกแนวอีกแล้วแม่นเอ้ยไปเอากบ
อะไร กบลงมาเดี๋ยวเดี๋ยววะ
เอาพญานาคอีกเลย เอาแต่ปลาคอใหญ่แล้วบ่เพลงนี่พี่น้อง
ง่ายเบิด
โอ้ ไผก็บ่เห็น มิด โอ้
มันอยู่ใต้ดิน
เอาไหมเฮ้ย
<laughs>
ต้องเอามือกู้หาใส่ขี้ตม
เนาะ มันลุลงเลิกอลีแมนอันนี้นะ
เลี้ยพอจะเพียงหัวเข่าพี่
หืมพญานาคอีกแล้วพี่น้อง เอานะแม่
ใต้พื้น
ใส่กันด้วย
เจอมีแต่บักใหญ่ๆพี่น้องบ่เพลงลงมา
ใหญ่ยักษ์แรงเยอะอีกแล้ว เด่นยังยังยังอยู่นี่
ฮึยังอีกอันนี้
นี่
ฮึ
ไปยังวะ
อุ้ยพี่น้อง โอ้
เดี๋ยวมาใส่กู้อีกแล้วบักห่าอันนี้
หืม ผิดกันเองนะเด้อพี่น้อง
เอาดิโอ้มันเก็บมันเก็บมาใส่ให้กูเว้ย
คอไหม ยังลุง
มีแต่ไหลปลาดุกมาใส่กู
ปลาดุกแล้วนะ หืม บ่แพงอยู่
เมื่อจะฮักท่อนฮักมันเลยเหยียบเอาเถอะ
มันขี้ต้มหลาย มันลงเลิกกว่าหันลุงเอ้ย เพียงหัวเข่าพี่มันลงนะ
ปลาคอใหญ่มีแต่ตัวอร่อยอร่อยต้มสุกบอกวันไหมสิเห็ดจะได้วันใหม่สิกินเบิดจุนี่ตัวใหญ่นี่
ใช่ฮะ
กินหมูเบิด
เอาหยัดใส่เลย
อุ้ยเบิ่งเด้อพี่น้อง
ปากมัน
ตัวนี้สองโลปลายพี่น้องเอ้ย
ทอดงาครับมันทอดทั้งงาทั้งอันนี้ออกไป
เป็นซีบ
เขาทึกเขาดึกขี้ต้มขึ้นมาใส่หัววันใหม่ไปไปเกลือไก่น้ำแม่ปะ
มันมาแล้วกูนี่
อืมโอ้
เอาจับอาปากอะมันเอาบ้านทั้งแบกลางแล้วเขาก็หายเลย เห็นแล้วจับเลย
อืมอืม
เห็นเอาขึ้นมาเอาใส่ถังใส่นิ้งหน้าวี่ขึ้นมา เอาแม่
มามาป้ากูจะไปเกลือไก่ปะ
วันไปไปไปเกลือไก่น้ำแม่ไปวัน
ค่อยๆเอาไป ค่อยๆเอาไปพี่น้อง ยังโบเบิดพี่น้องเอ้ยแต่น้องนะ
อีวันใหม่พุ่นไปเก็บมาโคโลคะแลนะ เอา ไปเก็บมา
ปลาขาวนะคะ
แยกออกเลย ปลาตะเพียนอย่ามาใส่
โอ้ย
ไปเอาถังตัวนั้นมาล้าง
ตาสะออนอะไรพี่น้องเอ้ย อยากเลี้ยงเด้นี่นี่อยากเอาไปเห็ดช้าใหญ่ๆเลี้ยงเด้เนาะพี่น้อง เลี้ยงไว้ นี่แต่ตัวระดับระดับ บ่แม่นตายแล้วบ่ โอ้ไปแล้วพี่น้อง
พูดพูด
ลุงบ่าวแพง
ใช่ล่ะ
ป้าเมาว่าป้าเมาจับบ่อยู่ดอกพี่น้องว่าซั่น มันใหญ่เกิน โอ้ย
กินกันหลายเถอะเด้
โพดโพว่าปลาพี่น้องยังบ่ได้เบิดทั้งน้องยังใส่กันอึกกระทึกอยู่ อันนี้ปลาดุกล้วนๆพี่น้องนี่
ปลาดุกสารพัด
ยายอ้วนละ เป็นทางเป็นทาง
โอ้ยตัวนี้ปลาบหักเนี่ยเอาไปเทใส่น้ำเทสมึงว่า
คัดตัวใหญ่ออก
ลุงบ่าวแพง
น้ำปลาใส่สวิง
คัดตัวใหญ่ออกพี่น้องเอ้ย
แล้วทั้งเบิดแล้วบ่รวย ปลาดุกหักเหี่ยงมึง มันเอามา
ตัวนี้บ่ได้หักเหี่ยงพ่อพี่
เอาเอาล่างก่อนจะหักก็ได้
เขาว่าปลาตัวน่ะอ๋อ
ปลาตัวใด
โอ้ยข้างหน้ากำลังละ ผู้ลุงไปแล้วผู้
ไปเศร้าเด้อน่ะพอท่านหักเหี่ยงแล้ว
เออ
เดี๋ยวเอาไปเทลงนี่เดี๋ยวละไอ้แดง หักเหี่ยงก่อนนี่ให้มันเสียบที่ดินทรายกัน
ล่างซะก่อนตี
เออล่างกัน เนี่ยเทมันเสียบที่ดินทรายมันจะซัดมา เทลงนี่ก็ขายเนาะคือสิขาดเลย เออมันเสียบที่ดินเนี่ยมันยังเห็ด
ยายอ้วนเมามื้อนี้
หักแล้วก็ใส่กระมังล่างใหม่เลย
วันไหนเอ้ยขึ้นเป้ากับตะกร้าตะกร้ามาให้แม่แน่แม่สิตักปลาดุกนี่ไว้ลูกไว้ตะกร้าแดงอยู่นะฮะ
กับปลาดุกต้องเอาดินอย่างที่
เอาตะกร้า
ตัวนี้สาม สามโลปลายพี่น้องตัวนี้
เอาตะกร้าแดงเนี่ยเด้อตะกร้า
ขาบ่แพงยังน้อยขาบ่แพงยังน้อย
ตะกร้าห่างๆกันเด้ตะกร้าอันใส่มักพริกนะ เออตะกร้านั่น
ไปถือเบ็ดสำนีบ่อยู่เด้อ
บ่แล้วบ่เทแล้วจะเอาตะกร้าตักแล้วลงโลดมันมีน้ำมันสิ
เออใส่ เอาตะกร้าตักแห้งๆ
เอาตะกร้ามา
ตะกร้ามาเลย ร้านตะกร้าตะกร้า
เออเด้นะ
นั่นแหละ
บัดนี้มันเกลียกขี้ดินมันหักง่าย
ตัวใหญ่แห้งพี่น้องเอ้ยเห็ด จักสิเห็ดเห็ดหยังกินแหน่พี่น้องต้มสมใส่ไข่มดแดงบ่พี่น้อง
ตู้เอามา
เบิ่งทางนี้แหละไปเบิ่งทางนั้นต่อพี่น้องทางนี้ให้ยายอ้วนจัดการละ ทางนั้นก็ยังเก็บกระถึกนะ ไก่แล้วเจ้าสิเฮ็ด
อืม
มันเทลงทีเลย
มา เทมันปลาดุกโบราณ
นี่ยังเก็บสนั่นอยู่พี่น้อง โอ้ ยังบ่ได้พากันขึ้น โอ้ย
ยากปลาดุกอยู่ที่กระบวนงานเดี๋ยวเอาไปเชื่อลูก
ทีมงานลุยเฮา
ทีมงานลุยนะ
ใจสิเบิดแล้ว บ่โธ่ ปลาเข็งนั่นแหละของแซ่บ
ตัวใหญ่ได้เลยตัว
ใส่เยี่ยวตัวนี้แหละผมแข็งเร็วเลย
ใส่เลย
ลองใส่ด้วย
ลงมาในไปใส่ในของปักกิ่ง ไปเลย
แข็งแข็งจนว่า